นะครับเป็นผู้กับหรือผู้กับเติ้ลนะฮะหรือรองเติ้ลสมัยก่อนครับ มาทำเจเนสได้3 เดือนเขาเปลี่ยนตำแหน่งให้ผมเป็นผู้กำกับนะครับ แล้วก็ เอาตำแหน่งต่อไปไอคอน คุณเชื่อไหมว่า ผมภูมิใจตำแหน่งไหนมากกว่ากัน ถูกต้องครับ เพราะอะไรครับ ผมต้องการอิสระทางเวลา ผมเป็นตำรวจนักธุรกิจ ครับทำมาแล้วหลายชนิดเช่น ค้าเฟอร์นิเจอร์ ค้าพลอยจันทบุรี จับรถมือสองขาย นะครับสุดท้าย เล่นหุ้น นะครับเล่นหุ้นอยู่ตอนนี้กับภรรยา นะครับปัจจุบันนี้ก็มีศูนย์พระเครื่องอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ทำมา8 ปี ทำมา2 ปีรับรายได้กว่า10 ล้าน มีการพระเครื่อง ทุกวันนี้ผม มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ มีการเงินใช้ได้ แต่ผมมองเห็นโอกาสของเจเนส จุดเริ่มต้นของผม นะครับคนที่มาเปิดสวิตช์ให้ผม ในรู้จักเจเนสคือไมเคิลและแอนนี่ครับแล้วก็เอมมี่ครับปรบมือด้วยครับ ก่อนหน้านั้น มีเพื่อนมาถามว่า รู้จักเจเนสไหม ผมบอกไม่รู้จัก พอดีผมอยู่แผนก คุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบเกี่ยวกับขายตรง นะครับแล้วก็ เครื่องสำอางที่ใช้ทุกวันนี้ที่คุณใช้กันอยู่ นะครับ ก็เลยให้ตรวจสอบว่าเป็นบริษัท ขายตรงถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ คือผมไม่เคยได้ยินชื่อเจเนส เมื่อก่อนวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ แล้วก็สินค้ามีอย.ไหม ผมทำการตรวจสอบ เจเนสปีล่าสุด 56 เจเนสจดทะเบียนถูกต้องในอันดับที่ 56 ของ เมืองไทยครับ สินค้าทุกตัวมีอย.รับประกันได้หน้าไม่พังเหมือนของ ร้อยให้หน่อยเพิ่งรับแจ้งความมา ครับเมื่อ3 วันที่แล้ว ที่ออกข่าวช่อง 7นะครับ มาแจ้งความกับผมเมื่อวัน 3 วันนี้ผมเคลียร์ให้แล้วฮะ
ขอทันทีเลยนะ
บางงานบริษัทก็ดัง นะครับฉีดแล้วหน้าเด้งดึงดึงดึง นะครับ ย้อนกลับมาจริงว่า ผมทำเจเนสอันดับแรกเลย ผมยังไม่ทำอะไรทางสมัคร ผมใช้อย่างเดียว ของเจเนสนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าของเขาดีจริงไหม ครับเมื่อก่อนหน้าตาผมไม่มีรูปขึ้น จะเห็นรอยอารยธรรมเก่าๆเยอะ นะครับรอยตีนการอยอะไรเยอะ นี่ใช้มา4 เดือน หน้าดีไหมครับ เรามีอาชีพขายหน้าต้องเอาหน้าเราไปขายครับ นะครับผมกินทุกตัว ใช้ทุกตัวที่มีอยู่เมืองไทยนะครับ A4 ผมยังทานะครับ รู้สึกว่าเจ็บนมเลย แต่ไปเข้าน้องรัน นะครับเขาว่าดีจริงผมก็เลยจัดการซัก หมดเลย เช้ามาก็ Reserve ก่อนนอนก็ Reserve นะครับต่อหางด้วย2 ทุ่ม ผมก็บอกแฟนว่าพิธีติผมไม่เรียกพิธีติว่าเฮ้ยถึงเวลาต่อหางแล้ว เดือนละเมีย นะครับกินมาฮะก็กินเยอะมันผลดีนะดูหน้าตาผมมีหลายคนเคยเห็นผมตอนครั้งแรกใช่ไหมครับกับปัจจุบันนี้ก็แตกต่างกันเยอะ นะครับวันนี้จากหน้าตาเราดีปั๊บเนี่ยเราสามารถขยายธุรกิจไปได้ นะครับจนทุกวันนี้ผมจบตำแหน่งสปายคอน แล้วก็ได้ตัวญี่ปุ่น รู้สึกจะเป็นคนเดียวหรือผมไม่รู้3ที่ของบริษัทเจเนสคนเดียว และณปัจจุบันนี้ ได้รับ มูลค่าทรัพย์สินเกือบ 500,000 บาท นะครับแล้วก็ได้รางวัลชีวิตมา1 เรือน นะครับก่อนที่จะ คือผมอยากได้นาฬิกายี่ห้อหนึ่ง นะครับแต่ว่าไม่อยากได้เงินครอบครัวซื้อ ผมบอกว่า ผมอยากเอาเงินเจเนสซื้อ นะครับแล้วผมก็ได้รับเรือนนี้ คือ ใครทำเจเนสไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้นะไม่ต้องไปทำแล้วบริษัทอื่น ผมว่าง่ายครับ ผมเคยฟังมาหลายบริษัทแล้วมันไม่ได้ บริษัทเจเนสมีระบบ ง่ายมาก แผนแค่2ขา คุณแค่เดินไปทีละระดับแต่ละระดับแต่ละระดับ นะครับคุณเข้าใจแผนคุณเข้าใจระบบนะครับและคุณเข้าใจงานพื้นฐาน นะครับสำคัญมากงานพื้นฐานจะเปิดใจไม่เปิดใจ คุณต้อง พิจารณาตัวนี้แล้วปรึกษาปลายท่าน นะครับแล้วท่านจะสำเร็จเหมือนผม ผมทำงานพื้นฐานมาตลอดนะครับหลายๆคนเอาผมไปเป็นโปรไฟล์ในการสปอนเซอร์นะครับก็สำเร็จมาหลายคนนะครับคนระดับ ผมเป็นนายทุนชั้นผู้ใหญ่ยังทำได้แล้วพวกคุณทำไมทำไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาไปตามสบายเลยครับลูกผม นะครับท้ายนี้นะครับขอฝากนะครับว่า เราจะสำเร็จได้หนึ่งต้องเข้าระบบ Copy คนที่สำเร็จน่าจะสำเร็จตามครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับ